Auto Vibes ขอนำเสนอรีวิวของ Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ซีดานยอดนิยมที่ยังคงรักษาชื่อเสียงด้านความสบาย ความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่ายและมาพร้อมฟีเจอร์ที่ทันสมัย Honda City ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda City ยังน่าใช้แค่ไหนในด้านพื้นที่ภายในและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มาดูกันเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความหรูหราดูดีเช่นเคย มีการปรับกระจังหน้าใหม่ให้ดูเฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์บางลงและกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น แม้จะไม่ได้หวือหวาแต่ก็ดูพรีเมียมในสไตล์ Honda โดยเฉพาะในสีใหม่อย่างน้ำเงิน Obsidian หรือขาวแพลตินัมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ เส้นสายด้านข้างเรียบง่ายแต่ลงตัว เสริมความหรูด้วยแนวหลังคาที่ไหลลื่น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จุดเด่นของ Honda City ยังคงเป็นพื้นที่ภายในที่กว้างขวางนั่งสบาย ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือเบาะหลังต่างก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งเบาะนั่งกว้างพอดีรองรับสรีระได้ดีโดยเฉพาะเบาะหลังที่น่าประทับใจอย่างมาก มีพื้นที่วางขากว้างแม้จะนั่งสามคน และพื้นห้องโดยสารค่อนข้างเรียบ ทำให้ผู้โดยสารตรงกลางรู้สึกไม่อึดอัด หน้าต่างกว้างช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่ง สบายตาเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ในส่วนของอุปกรณ์และเทคโนโลยี Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วใช้งานง่ายตอบสนองเร็วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายอินเทอร์เฟซใหม่ใช้งานง่ายกว่าเดิม ด้านล่างหน้าจอเป็นระบบควบคุมแอร์แบบสัมผัส ให้ความรู้สึกหรูหราและใช้งานได้ดี เรือนไมล์เป็นแบบกึ่งดิจิทัล แสดงข้อมูลต่างๆ อย่างชัดเจนทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระยะทางยางลมและอื่นๆ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วมีระบบเสียงคุณภาพดีขึ้นในรุ่นสูง ให้ประสบการณ์การฟังเพลงในรถที่เพลิดเพลินยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ด้านความสะดวกสบายก็ครบครัน รุ่นเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมปุ่มสตาร์ทรถ ระบบกุญแจอัจฉริยะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว และกล้องมองหลังพร้อมเส้นนำทิศทาง รุ่นท็อปยังมีซันรูฟเพิ่มความหรูหรา ช่องแอร์หลังพร้อมที่วางแขนแบบพับได้ และช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้ทุกตำแหน่งนั่งสบายเท่ากัน พื้นที่เก็บของก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ฝากระโปรงท้ายมีขนาดถึง ห้าร้อยหก ลิตรถือว่าใหญ่ที่สุดในคลาสบรรจุสัมภาระได้เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารก็มีช่องเก็บของหลากหลายทั้งที่วางแก้ว กล่องเก็บของคอนโซลกลางช่องใส่ของตามประตูและกล่องเก็บของแบบมีระบบทำความเย็น เรื่องความปลอดภัย Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการยกระดับให้ดีขึ้นทุกรุ่นย่อยมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และเซ็นเซอร์ถอยหลังส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเบรกเมื่อเสี่ยงต่อการชน และระบบช่วยป้องกันรถออกนอกเลน ฟีเจอร์เหล่านี้เพิ่มความปลอดภัยอย่างมาก และเป็นสิ่งที่พบได้ในรถระดับสูง เครื่องยนต์ของ Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและรองรับทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่น Hybrid E เอช อี วี ก็ยังคงมีให้เลือกโดยใช้เครื่องยนต์เบนซินควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่เหนือชั้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องเจอกับการจราจรติดขัดบ่อย ด้านการขับขี่ Honda City สองพันยี่สิบห้า มีช่วงล่างที่นุ่มนวลขับขี่สบายทั้งในเมืองและนอกเมือง ซับแรงกระแทกจากถนนได้ดีพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำเข้าโค้งมั่นใจและใช้งานง่ายเวลาขับขี่ในที่แคบหรือที่จอดรถ สรุปแล้ว Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นซีดานที่น่าใช้ที่สุดในกลุ่ม ด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางอุปกรณ์ครบฟีเจอร์ทันสมัยขับสบายและประหยัดน้ำมันหากคุณกำลังมองหารถสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในราคาจับต้องได้ Honda City คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Vibes เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์อีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม